สวัสดีครับวันนี้เรามาสู่การเตะจุดโทษไทยลีกนัดที่ 10 ของฤดูกาลครับ และการแข่งขันในคู่นี้ก็จะเตะกันวันนี้ครับเวลา 1 ทุ่มตรงใครว่างก็จัดไปครับ True for you แล้วก็มาแล้วครับคนแรกของโปลิศ เทโรครับเป็นทางโมฮัมหมัดูซูมาเล่ครับนักเตะใหม่ต้องมาวัดกับผู้รักษาประตูเมืองทองครับดังวันเริ่ม เปรียบเทียบเป็นคนยิงมาเลผู้รักษาประตูเวียดนามครับไปแล้วครับซูมาเล่ซอยเท้าวิ่งไปแล้วแปแล้วโหหลอกทาง แปทางขวาเสียบใต้คานครับ แล้วก็ ซูมาเล่พาให้เทโรขึ้นนำก่อนครับ แล้วก็มาคนแรกของ SCG เมืองทองบ้างครับเป็นนักเตะยังบัตรปรเมศอาวิไล ตอนนี้ twenty ครับวิ่งไปแล้วยิงโอ้โหเต็มข้อครับแม่แต่ไม่ผ่านประสิทธิ์พดุงโชคครับเพื่อนร่วมทีมเก่า เอาละครับเมืองทองไม่เข้าคนแรกแล้วมาคนที่สองของโปลิศ เทโรก็เป็นยศศักดิ์ชวนะ ย้ายจากราชบุรีมาเทโรครับวิ่งไปแล้วแล้วก็ยิงครับโอ้โห แปรดีไม่พอครับดาววันเริ่มเซฟได้แล้วทางเทโรไม่ได้ประตูครับ และโอกาสก็มาที่เมืองทองครับยิงลูกนี้เข้าจะตีเสมอครับไปแล้วครับเป็นทางมีซาเยฟโอ้โห แต่ก็ยิงไม่ผ่านประสิทธิ์ประตูโชคครับโอ้โหตอนนี้เซฟ2ไปแล้วครับ แล้วโมเมนตัมก็กลับมาที่โปลิศ เทโรครับคนยิงคนที่3เป็นบาโบครับจากโกติวัว เอาละครับเพิ่งยิงไปสดๆร้อนๆแล้วก็โอ้โห ลูกนี้ก็ยิงไม่เหลือครับยิงผ่านดาววันเริ่มเทโรขึ้นนำไปแล้ว 2-0 ครับกุมความได้เปรียบแล้วคนที่3ของเมืองทองก็มาครับเป็นพิเชษอุทราลูกนี้ควรเข้าครับไปแล้วครับลูกนี้เนี่ยโอ้ยยิงเข้าจนได้ครับ แก้ทางได้ครับทางเมืองทองตามมา 1-2 แล้วก็คนที่4ของโปลิศ เทโรครับลูกนี้ยิงเพื่อขึ้นนำต่อเป็นเอกชัยสำเร็จสอยเท้าไปแล้วแล้วก็แปโลโห แปเราวันเริ่มหลงไปแล้วครับแต่ว่าข้ามคาน ลูกนี้ไม่ได้ประตูครับแล้วก็มาต่อคนที่4ของเมืองทองครับเป็นยังบัตรเหมือนกันครับเบอร์7ครับสรวิทย์ผ่านทอง เจ้าตัวเคยโดนเทโรยืมตัวครับแต่วันนี้ต้องมาวัดกับประสิทธิ์ประตุงโชคครับวิ่งไปแล้วครับสรวิทย์ยิงโอ้โหสวยงามครับ หลอกทางประสิทธิ์ประตุงโชคแล้วก็ตีเสมอให้เมืองทองได้ 2-2 แต่สกอร์ก็เท่ากันอย่างน่าเหลือเชื่อครับแล้วก็มาคนที่5วัดใจครับของเทโรเป็นเกคูล่าถ้ายิงเข้าจะได้เปรียบก่อนครับมาแล้วเกคูล่ายิงโอ้ย หักข้อไม่พอครับแม่ยิงติดเซฟดาวันเลิมครับ แล้วโมเมนตัมตอนนี้คนที่5กลับมาที่ SCG เมืองทองครับ เช็คมาคนที่5เป็นวีระเทพป้อมพันธ์ ถ้ายิงเข้าก็ชนะทันทีครับ ไปแล้วครับวีระเทพกดทางซ้ายครับโอ้โหก็ไม่ผ่านประสิทธิ์ประตูโชคครับ ประตูเทโรกับเมืองทองครับเอาอยู่ครับลูกนี้ ในเมื่อกินกันไม่ลงก็ sudden death ครับคนที่6ของเทโรมาเป็นกนกพลบุษปาคมเพิ่งไม่รายชื่อทีมชาติครับแต่ตอนนี้วิ่งไปแล้วแล้วยิงโอ้โหทางซ้ายครับแม่ไม่ผ่านตะวันเริ่มครับ โอ้โห ตอนนี้คนที่ 6 ทางเทโรจบไม่ลงแล้วมาคนที่ 6 ของทาง SCG เมืองทองมาครับเป็นกัปตันทีมครับวัฒนาภายนุ่ม คู่นี้ก็เป็นเพื่อนเก่าเหมือนกันครับ ไปแล้วครับวัฒนาเจอเพื่อนเก่าประสิทธิ์ลูกนี้ยิงโอ้โหหลอกทางสวยครับ และการเตะจุดโทษก็จบลงที่ทาง SCG เมืองทองครับเอาชนะทางโปลิศ เทโรไปด้วยสกอร์ 3-2 วันนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูทั้งสองทีมเซฟกันอุตลุดครับแล้วขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ